อะไรกันครับเนี่ยคนเขมรถึงกับออกมาดิ้นกันพล่านเลยนะครับหลังจากที่เห็นโฆษณาเครื่องดื่มรีเจนซี่ของไทยเราเพราะดันทำได้ยิ่งใหญ่อลังการมากๆมีการออกมาแหกปากโวยวายกันเต็มบ้านเต็มเมืองว่าทำไมเขาลอกเราไปแท้ๆแต่ทำไมเขาถึงได้ทำได้ดีกว่าเราซะอย่างนั้น อะไรของคนเขมรเขาครับเนี่ยก็กลับสวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของน้าหัวหงอกคนนี้คนเดิมนะครับเหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าทุกคนได้ยินเสียงน้าแบบนี้แล้วก็ยกนิ้วขึ้นมา1นิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละ1ทีโดยอัตโนมัติด้วยใครที่กดแล้วนะก็ต้องกลับงามๆขอบพระคุณมาก ส่วนสำหรับในคลิปนี้นะครับนะก็จะมาพูดถึงประเด็นที่คนเขมรเขากำลังให้ความสนใจกันเป็นอย่างมากคือต้องขอเท้าความเอาไว้นิดนึงนะครับว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยมันมีโฆษณาตัวหนึ่งของประเทศไทยได้ on air เป็นครั้งแรกซึ่งก็คือโฆษณาเครื่องดื่มชูกำลังยี่ห้อรีเจนซี่นั่นเองก็ขอใช้คำว่าเครื่องดื่มชูกำลังก็แล้วกันนะ ประเด็นคืออย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับเครื่องดื่มยี่ห้อนี้เนี่ยเวลาที่เข้าสู่ช่วงเทศกาลปีใหม่หรือว่าช่วงสงกรานต์ก็จะมีการโปรโมทโฆษณาใหม่อยู่เป็นประจำนะครับคือจะเอาคนสวยๆมาแต่งชุดไทยมาโปรโมทศิลปะวัฒนธรรมไทยอะไรกันแบบนี้อยู่เป็นประจำและตอนจบของโฆษณาเนี่ยก็จะลงท้ายด้วยสุราเป็นเหตุทำให้พิการได้ซึ่งเราก็มักจะเห็นกันจนชินตาอยู่เป็นประจำจนคงจะลืมเลือนกันไปบ้างว่าทุกๆปีเนี่ยจะมีโฆษณาแบบนี้ออกมาเพียงแต่คนเขมรเนี่ยพวกเขาด้วยการที่เพิ่งจะมีอินเทอร์เน็ตเล่นก็เลยเพิ่งจะเห็นโฆษณาเครื่องดื่มชนิดนี้เป็นครั้งแรกนะครับแล้วพวกเขาก็ถึงกับตาโตโอ้โหอาปากค้างกันเลยทีเดียวว่าโอ้ยทำไมโฆษณาเครื่องดื่มของคนไทยทำไมมันถึงได้ยิ่งใหญ่อลังการขนาดนี้ แล้วทำไมโฆษณาเครื่องดื่มของคนไทยมันถึงได้ไม่มีเครื่องดื่มโผล่ออกมาให้เห็นเลยแบบนี้คนจะรู้ได้ยังไงว่าเป็นเครื่องดื่มชนิดใดแล้วทำไมโฆษณาของพวกเขามันถึงได้ยิ่งใหญ่อลังการขนาดนั้นแล้วแคมเปญที่พวกเขาใช้โปรโมทที่มันมีชื่อว่าเสน่ห์แบบไทยดั้งเดิมในวันสงกรานต์และลอยกระทงซึ่งตรงนี้แหละที่มันทำให้เป็นประเด็นขึ้นมาเพราะหลังจากที่มีการ on air ของโฆษณาชุดนี้พวกบรรดาอินฟลูของเขมรก็แห่เอาโฆษณานี้มาแชร์กันในเพจเยอะแยะเต็มไปหมดบางคนก็มีการชื่นชมนะครับว่าโอ้โหต้องขอยกย่องโฆษณาของคนไทยอันนี้เป็นอย่างมากถ้าหากเราไม่มีอคติว่าเป็นโฆษณาของประเทศไทยก็ต้องยอมรับว่าพวกเขาทำโฆษณาออกมาได้เจ๋งและดีสุดๆแถมในช่วงท้ายมีการเตือนให้ทุกคนระวังเกี่ยวกับการดื่มเครื่องดื่มมึนเมาด้วยไม่งั้นอาจเกิดเหตุทำให้ทุกคนเนี่ยพิการได้ก็มีบางคนที่ชื่นชมเอาไว้แบบนี้นะครับแต่ก็มีอินฟูเขมรบางคนที่คิดว่าโฆษณาแบบนี้เนี่ยมันเป็นโฆษณาที่คัดลอกเอาวัฒนธรรมของกัมพูชาไปแบบเต็มๆดูจนจบไม่เห็นจะมีอะไรที่เป็นของคนไทยเลยแม้แต่นิดมีแต่ของเขมรล้วนๆแต่ประเด็นคือทำไมพวกเขาลอกเราไปแท้ๆแต่ทำไมพวกเขาถึงทำได้ดีกว่าเราหลายเท่าหลายขุมอีกกี่ปีเราถึงจะสามารถทำได้เหมือนพวกเขาบ้างเราเป็นต้นฉบับแท้ๆแต่ทำไมเราถึงทำแบบเขาไม่ได้ ก็มีการตั้งข้อสงสัยเอาไว้ประมาณนี้ อย่างไรก็ตามนะครับยังมีการบอกออกมาด้วยนะครับว่าโฆษณานี้เนี่ยไปลอกวอลต์ดิสนีย์มา เนื่องจากวอลต์ดิสนีย์เนี่ยมันจะมีอยู่ฉากฉากหนึ่งที่เวลาเปิดตัวการ์ตูนของวอลต์ดิสนีย์มันจะเป็นเหมือนกับปราสาทแล้วก็มีพลุจุดนะครับช่วงนั้นแหละที่มันไปคล้ายกับช่วงท้ายของโฆษณาเครื่องดื่มยี่ห้อนี้ช่วงท้ายก็จะมีเหมือนกับเป็นดวงจันทร์ที่อยู่ข้างๆกับวัดซึ่งเอาตรงๆฉากแบบนี้เนี่ยมันก็มีอยู่ทั่วไปนะครับมันไม่ได้จะไปเหมือนกับวอลต์ดิสนีย์อะไรสักเท่าไหร่ คือถ้าคิดแบบนี้เนี่ยมันก็น่าจะมาจากอคติล้วนๆแต่หลักๆเนี่ยก็คือคนเขมรเขาจะไม่พอใจกันแล้วก็ประมาณว่าอยากให้โฆษณาของเขมรทำให้ได้แบบที่คนไทยทำได้บ้างเพราะเราเนี่ยเป็นต้นฉบับเราจะต้องทำได้ดีกว่าของคัดลอกสิ ก็คือออกมาสวดกันยับนั่นแหละทีนี้เดี๋ยวเราลองมาฟังคอมเมนต์เต็มๆของพวกเขากันหน่อยดีกว่าว่าแต่ละคนที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นนี้เนี่ยพวกเขาพิมพ์อะไรกันไว้บ้างอยากจะบอกว่าแต่ละคอมเมนต์เนี่ยโอ้โหมันๆทั้งนั้นเลย คอมเมนต์แรกเขาบอกว่าผมอยู่ที่ประเทศไทยทำงานที่ไทยมา10 กว่าปีไม่เคยเห็นโฆษณาแบบนี้ส่วนใหญ่เมื่อถึงวันสงกรานต์พวกเขาจะเล่นปืนฉีดน้ำกันนี่แสดงว่าพวกเขาเห็นเรามีโฆษณาโปรโมทวัฒนธรรมพวกเขาก็เลยทำตามคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าในโฆษณาไม่เห็นศิลปะของไทยเลยมีแต่วัฒนธรรมและศิลปะของเขมรทั้งนั้นคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ามันดูอลังการมากจนเกินไปมันไม่ดั้งเดิมมันจะต้องทำแบบโบราณโบราณถึงจะเหมาะสมกว่าคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าดูแล้วรู้สึกเศร้าประเทศไทยพวกเขามักจะทำโฆษณาออกมาได้ดีกว่าเขมรเสมอ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านี่มันคือการตั้งใจลอกศิลปะของเขมรชัดๆคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าถ้าพูดแบบไม่อคติก็ต้องยอมรับว่าเขาทำโฆษณาได้ออกมายอดเยี่ยมมากจริงๆ production ของเขานั้นถือว่ามาตรฐานสูงกว่าเรา คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าคอนเซปต์ของโฆษณานี้คืออะไรสรุปแล้วผู้หญิงในโฆษณานั้นเป็นนางฟ้าหรือว่าราชินีทำไมถึงไม่ทำโฆษณาบ่งบอกให้มันชัดเจน คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเขารู้วิธีที่จะคัดลอกจากต้นฉบับเอาไปพัฒนาให้มันดูดีกว่าเดิมคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าพวกเขามักจะทำโฆษณาออกมาก่อนเราเสมอและมักจะทำดีกว่าเราเสมอด้วย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเป็นโฆษณาที่มีคุณภาพมากๆคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าดูแค่ดอกไม้พวกเขาก็รู้แล้วว่าพวกเขาใส่ใจมากขนาดไหนดอกไม้ทุกชนิดล้วนเป็นดอกไม้ที่มีสีสันสวยงามแต่เวลาเราทำโฆษณามักจะเอาดอกอะไรมาก็ไม่รู้เอามายำรวมๆกันคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าคุณภาพของโฆษณานี้ดูดีกว่าเจ้าของเดิมอย่างเราเป็นอย่างมาก คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าของก๊อปยังไงก็คือของก๊อปเสื้อผ้าดูไม่ค่อยเหมาะสมขนาดก๊อปเขมรมาตั้งนานแต่สำหรับเราเราเพิ่งอยู่ในช่วงเริ่มต้นคงอีกสักพักที่เราจะสามารถทำแบบนี้ได้ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเขาออกโฆษณามาก่อนเราเพราะคงกลัวว่าเราจะหาว่าเขาลอกเลียนแบบ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าวิดีโอนี้ยอดเยี่ยมมากๆทั้งการแสดงของนักแสดงการตัดต่อและ production คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าโฆษณาแบบนี้เขมรก็ทำได้ถ้าหากเรามีเงินทุนเท่ากับเขาคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ารอดูเลยเดี๋ยวโฆษณาของเขมรนางฟ้าจะสวยกว่านี้ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าหวังว่าในอนาคตเราจะมีโฆษณาที่เป็นแบบนี้บ้าง ก็ว่าคอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้กันละกันนะครับสรุปง่ายๆเลยนะคอมเมนต์ของคนเขมรก็จะคล้ายๆกันหมดเลยนะครับคือจะไม่ค่อยพอใจกันสักเท่าไหร่ที่คนไทยทำโฆษณาออกมาได้สวยงามแบบนี้มากๆซึ่งคอมเมนต์ของคนเขมรหลายต่อหลายคนในนี้เนี่ยนะก็ยังงงๆนะครับคือเหมือนกับพวกเขาก็มักจะพูดคล้ายๆกันคือคนไทยไปลอกวัฒนธรรมของพวกเขามาแต่พวกเขาก็รู้เหมือนกันนะครับว่า คนไทยเนี่ยเวลาจะทำอะไรก็มักจะมาก่อนเขมรเสมอ ซึ่งมันค้านกันยังไงก็ไม่ทราบนะครับ เหมือนพวกเขาก็รู้ว่าไทยเราเนี่ยมาก่อน แต่ก็ยังคิดว่าไทยไปคัดลอกพวกเขามาอยู่ ซึ่งนาก็งงๆกับตรรกะของคนเขมรเขาเหมือนกัน แต่เท่าที่นาสังเกตดูเนี่ยมันน่าจะประมาณว่าคนเขมรเขาคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเริ่มต้นจากวัดอังกอร์ของพวกเขานั่นแหละ คือทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ล้วนถูกแกะสลักเอาไว้ที่กำแพงวัดอังกอร์นะครับ แล้วพอประเทศไทยเราเนี่ยมีวัฒนธรรมที่ฝรั่งนั้นชื่นชอบ มีชุดไทยมีของกินของใช้ที่เป็นที่ยอมรับของต่างประเทศ คนเขมรก็ลองไปดูซิว่าวัดอังกอร์ของเราเนี่ยมีอะไรที่แกะสลักแล้วลวดลายมันคล้ายๆกับที่คนไทยมีบ้างหรือเปล่า แล้วก็ไปเจอลวดลายนะครับ หรือว่าผสมภาษาอะไรที่มันคล้ายๆกับของคนไทยนั่นแหละ แล้วก็เลยมาบอกว่านี่แหละหลักฐานชัดเจนเลยว่าคนไทยลอกศิลปะวัฒนธรรมของเขมรไปทั้งดุน คือความคิดของพวกเขาก็จะคล้ายๆกันหมดเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้ แต่ก็ยังมีคนเขมรบางคนนะครับที่ก็ออกมายอมรับตามตรงว่าโฆษณาที่คนไทยทำออกมาเนี่ย มันดีจริงๆ ซึ่งนาก็ไปดูมาแล้วนะครับ ก็ต้องยอมรับว่าโฆษณาเครื่องดื่มชนิดนี้เนี่ยมันดีจริงๆ แล้วก็ดีมาไม่รู้กี่สิบปีต่อกี่สิบปีแล้วนะ คือโฆษณาเครื่องดื่มยี่ห้อนี้เนี่ยมีออกมาอย่างต่ำๆน่าจะประมาณสัก 20-30 ปีแล้วมั้ง เพราะเท่าที่น้าจำความได้ตั้งแต่เกิดนะก็ได้ยินสโลแกนการดื่มสุราอาจทำให้พิการได้มาตั้งนานแล้ว แล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างเกี่ยวกับประเด็นนี้ ยังไงก็อย่าลืมรบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้นาทราบในช่วงคอมเมนต์กันคนละ 1-2 คอมเมนต์ด้วยกันละกัน และช่วงนี้เนี่ยก็เหมือนเดิมขอทิ้งท้ายเอาไว้ด้วยการแสดงความห่วงใยสมาชิกในช่องน้าหน่อยกันละกันนะ คือเมื่อคืนที่ผ่านมาก็มีเหตุแผ่นดินไหวเกิดขึ้นที่เมียนมาอีกแล้วนะครับ แล้วที่ไทยเราเนี่ยก็มีตึกสำนักงานแถวๆแจ้งวัฒนะ ก็มีเสียงเหมือนกับตึกแตกร้าวนะครับ คนก็วิ่งกรูแห่กันออกมาจากตึกกันให้วุ่น ยังไงช่วงนี้ก็อยู่กันแบบระมัดระวังหน่อยกันละกันนะ แต่ว่าอย่าหลอนมากจนเกินไปเพราะน้าเนี่ยเอาตรงๆ ช่วงนี้นี่หลอนไปหมดแล้วนะครับ เวลาจะไปไหนเนี่ยคิดแล้วคิดอีก ซึ่งถ้าช่วงนี้ใครที่จะไปไหนยังไงก็ติดตามข่าวสารหน่อยกันละกัน ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆรู้สึกมึนหัวแล้วคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นเบาหวานขึ้นตาหรือว่าไขมันขึ้นตาในความเป็นจริงแล้วมันอาจจะไม่ใช่นะครับ มันอาจจะเกิดเหตุการณ์ที่ไม่ปกติขึ้นก็เป็นได้ ยังไงก็มองดูคนรอบๆตัวหน่อยกันละกัน ถ้าเห็นคนเขาวิ่งเนี่ยก็อย่าอยู่นิ่งเฉยนะ ก็วิ่งตามเขาไปหน่อยก็ดีนะครับ ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันสำหรับในคลิปนี้ขอลากันเลย สวัสดีและสวีดัสครับ